สวัสดีครับ คราวนี้ถึงคิวของไฮดราขั้น 15 บ้างครับ หรือก็คือนักล่าเหล็กไหลนั่นเอง เราจะพาไป auto กันครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งปาสคาล C5 และ C6 ต่างกันแค่ไหน สำหรับตัวอื่นๆนะครับ ก็ วิกตอเรียเนี่ยแค่ให้มันยืนได้ก็พอ ไอเรื่องของเนี่ยผมว่าจริงๆไม่ต้องซีเรียสมาก ยืนได้คือจบครับ รวมถึงลูซี่ด้วยลูซี่เนี่ยถ้าจะให้ดีนะ ก็คงจะเล่นเซตป้องกันเนาะเอา heal แต่ผมไม่ได้เล่น สูตรทั่วไปแบบที่คนอื่นเล่น คือใช้อสุราแล้วลูซี่ heal ผมไม่ได้ใช้แบบนั้นครับลูซี่ผมเอามาแค่ กันติดพิษเท่านั้นเอง ไม่ได้เอามา heal เท่าไหร่ เอามาแก้กับยืนการติดพิษ ส่วนบิสกิตครับ ควรจะ C2 เพราะกัน skill กัน damage skill 5 เป้าได้ครับ 20% หรือก็คือโดนเบาลง 1 ใน 5 ซึ่งมันจะช่วยให้ทีมคุณยืนรอดได้ แล้วก็ลีน่าครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ควรจะ C6 มันจะง่ายขึ้นเยอะมากครับ เพราะอะไร ลีน่าครับ เพิ่มความเสียหาย critical ถ้า C2 ก็โอเคนะ ก็เพิ่ม damage ไม่ได้เอามายืนธรรมดานะ เอามายืนเพิ่ม damage นะครับ buff อันนี้ครับ เพิ่มความเสียหาย แต่ถ้าเป็น C6 จะลดป้องกันแถวหลังด้วย ซึ่งก็คือหมายความว่าถ้าคุณแค่ C2 เนี่ย คุณจะได้ แค่ damage cri ครับ แต่ถ้าเป็น C6 เวลาคุณใช้ skill เพิ่มอันนี้เพิ่ม damage เนี่ย นอกจากเพิ่ม damage ตัวเองแล้วยังลดป้องกันของไอหัวกลางด้วย ถ้าคุณไม่ C6 หัวกลางจะไม่ถูกลดป้องกันนะครับ คือเหมือนกับผมใช้อันเนี้ยเอามาลดป้องกันแทนอสุรา แล้วยัง buff โจมตีให้อีก แล้ว basic attack ตรงนี้ก็ heal ด้วยครับ heal ฟื้นฟูต่อเนื่องอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นลีน่าเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่อง ส่วนปาสคาวครับ ตอนนี้ปาสคาวผม up skill ครบหมดแล้ว จริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้อง up ก็ได้นะ แต่ว่ามันเกลือครับ มันมาลงที่ skill นี้ผมก็ต้อง up ต่อเอาให้มันเต็ม ของยังจำเป็นต้องมีอัตรา cri รวมกัน 50% ครับ ถ้ายังไม่ C6 นะ เพราะว่าไอ้ skill บนเนี่ย มันปรับใช้ อัตรา cri 50% ครับ คุณจะต้องมีอัตรา cri รวมกัน ได้ 50 แล้วบวกกับ skill นี้อีก 50 จะกลายเป็น 100 ตรงนี้ผม 37 แล้วก็บวกกับ เดลโลครับ เดลโลของผมบวกอีก21เพราะฉะนั้นมันเกินอยู่แล้วครับอัตรา cri ผมเกิน 50% แน่นอน อัตราจุดอ่อนจริงๆอัตราจุดอ่อนควรจะต้องทำให้ได้46แต่ของผมได้43ผมขาดไป3ผมเอาจากตรงนี้ครับ เอาจากประดับอีก 4% เพราะฉะนั้นอัตราจุดอ่อนผมจะเป็น47แล้วบวก buff บิสกิตเข้าไป อีก54เพราะฉะนั้นอัตราจุดอ่อนผมจะ 100% การวน skill ครับมาถึงเนี่ยบอสมันจะใช้ลดป้องกันเลยเราก็จะ เอา skill นี้เป็น skill แรกครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย speed เราจะเยอะกว่าบอสนะเพราะฉะนั้นผมเอา skill นี้เป็น skill แรกเนี่ยก็คือต้องการให้ถ้าสมมุติว่าจังหวะมันไม่พอดีแล้วบอสมันใช้ลดป้องกัน เราจะแก้ทันทีแต่ว่าเริ่มเปิดมานะครับ เราจะใช้อันนี้ก่อน เพราะว่ามาถึงเรายังไม่มี debuff ให้แก้ครับ เราจะยังไม่มี debuff ให้แก้ skill หนึ่งมันจะยังไม่ใช้ มันจะมาข้ามมาอันดับ2ครับแล้วหลังจากนั้นผมจะไปลีน่า heal เพื่อความชัวร์เฉยๆจริงๆเพื่อนๆจะ ไปลีน่า buff เลยก็ได้นะแต่ผมเอาชัวร์ครับ ผมกลัวแถวหน้ามันยืนไม่ไหวผมก็เลยมาตั้ง heal ไว้ก่อนเอาแบบ safe safe ไม่อยากลื่นนะครับพูดง่ายๆไม่อยากให้มันลื่นไม่เน้นไวมากแต่เน้นชัวร์ หลังจาก heal เสร็จปุ๊บผมเอาลีน่ามา buff ครับรวมถึง debuff ลดป้องกันเขาด้วย พอ debuff เสร็จปุ๊บก็เอาปาสคาวยิงแล้วปาสคาวเสกเกาะแล้วมันจะยิงอีกรอบนึง จะใช้แค่นี้ครับแต่อันเนี้ยผมตั้งไว้เผื่อเป็น heal ครับ แต่จริงๆมันใช้ไม่ถึงหรอก ปาสคาวผม พลังโจมตี 4,000 ครับมี damage cri อยู่ 210% ใส่เซตไฮดราครับอ่ะเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู ปึ๊บปึ๊บ ลีน่าครับลีน่าผมเลือด 14,000 ใส่ เซต มีเลือดครับแต่อันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะผมมีเข้าเป้ากับต้านทานเผื่อเอาไว้ลงหอเอาไว้ลงอะไรด้วย ถ้าเพื่อนๆเอามาลงไฮด้าล้วนๆเนี่ยเพื่อนๆใส่เลือดได้เลยเต็มที่ อันนี้ครับของผมก็บวกเลือดเข้าไป ไอแหวนนี่เลือด 20% เลยนะตรงนี้10ตรงนี้อีก10แหวน6ดาว บิสกิตก็ทำให้บล็อก 100% ครับมันจะได้ถึกๆอ่ะโอเคพร้อมนะเดี๋ยวผมจะไปครับ เราจะไปรอบนึงให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปที่ C6 เนี่ย skill หนึ่งมันจะยังไม่ใช้ครับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ลดป้องกัน ทีนี้มันจะมาใช้ skill 1แล้ว
ขอเสียงหน่อย
แก้ทันที ปาสคาวลดไปเยอะอยู่ นี่ไม่ฮิวแล้วครับ ผมไม่อยากเสี่ยงปาสคาวตาย เอาล่ะ เราเริ่มทำ damage ได้ครับ
แข็งแกร่ง
อารีนาลีน่าเราจะ debuff แล้ว ทีนี้ครับมันจะติด cooldown พร้อมยิงแล้วครับเรา
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
บึ้ม 80,000 ก็ไม่แย่เท่าไหร่ ยิง4ฉีดตายสำหรับ C5 นะ ถ้าเพื่อนๆปั๊มของได้แรงกว่าผมเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะยิงได้ 3ฉีด
ลงโทษประหาร
แต่มันอาจจะปั้นยากหน่อย
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ตัวอื่นมันอาจจะตีหัวมั่วไม่ต้องไปสนใจครับ เราเน้น damage จากปาสคาวอย่างเดียว
สำเร็จ
ความมืดอันเปล่งประกาย
ฮิวครับเพื่อความชัวร์
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วมันก็จะมา debuff ลีน่าครับ ปาสคาวพร้อมฉีดแล้วครับ
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ตุ้ม เหลืออยู่หน่อยนึง ทีนี้เราจะต้องแก้
ขอเสียงหน่อย
ติด debuff ปุ๊บแก้ทันที เราต้องเสกกรอทีนึงแล้วถึงจะยิงอีกรอบได้
ลงโทษประหาร
ต้องยิงสัก 90,000 น่ะ จะดีมากเลย หรือยิง100,000อ่ะ สบาย
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
คราวนี้สำเร็จแฮะ
เนี่ยก็สบายๆครับสำหรับ ชั้น 15 ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูสำหรับ C6 นะครับ สำหรับ C6 เนี่ย เวลาความจริงแล้วอ่ะความแรงที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นแค่ตรงนี้ครับ ความแรง 6% โจมตีเพิ่มขึ้น 6% อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนดู stat ก่อน
ก่อร่างความยุติ
ใครมาขวางทาง
ผมจำได้ว่ามัน 4,100 กว่า 4118 นะครับอ่ะ
ข้าจะเชือด โลกอยู่ในกำมือข้า ข้าจะหยุดยั้งความปั่นป่วนของบ้าน
พลังโจมตีมันเพิ่มครับแต่มันเพิ่มน้อยมันไม่ได้แรงกว่าเท่าไหร่หรอก
ก่อร่างความยุติธรรม
โลกอยู่ในกำมือข้า
เนี่ยครับ เพิ่มมา 90ได้4118เพิ่มมาแค่90ครับเพิ่มน้อยมากแต่สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ปรับใช้อัตรา critical 100% หมายความว่าตอนนี้คุณไม่ต้องทำอัตราคริแล้วครับ ทิ้งได้เลย ตรงนี้เห็นไหมผมใส่อัตราคริอยู่ผมจะเปลี่ยนครับ อัตราจุดอ่อนผมต้องใช้ไหมไม่ต้องครับผมใส่ ความเสียหายคริ มีให้เลือกครับ เอาอะไรดีโจมตีโจมตี HP โจมตีความเสียหายคริ อุ้ยมีคริโอ๊ตมีโจมตีมีโจมตีผมไม่รู้ว่าอะไรมันแรงสุด เนี่ย โจมตีเพิ่ม75ความเสียหายคริบวก36ได้อัตราจุดอ่อนก็ดีนะผมจะได้ไม่ต้องใช้ อาวุธ ผมจะได้ไม่จำเป็นต้องติด กับไอประดับอันนี้อีกแล้วผมไม่จำเป็นต้องใช้เพิ่มจุดอ่อนตรงนี้แล้วครับก็เป็นความคิดที่ดี โจมตีเพิ่ม75เลือดลดลง อันนี้ความเสียหายคลีได้มากกว่าเดิม12จาก36กลายเป็น48แต่โจมตีลดไป150อัตราคลีหายเรื่องปกติเลือดลดลง ได้อย่างเสียอย่างอ่ะ อันนี้โจมตีเพิ่มมาจึงหนึ่ง เนี่ยผมว่าดูแล้วชั่งน้ำหนักนะมันก็พอๆกันมันยังไม่มีอันที่มันแบบสมบูรณ์แบบสักที มันมีแบบอย่างละขาดอย่างละนิดอย่างละหน่อยไอ้อย่างเงี้ยโจมตีแม่งแทบไม่ต่างกันเลยเลือดหายไปตั้ง500ไอ้ความเสียหายคลีอ่ะมันก็ได้แหละ อัตราคลีหายอันนี้เรื่องปกติเพราะเราเปลี่ยนอาวุธจากอัตราคลีเป็นความเสียหายคลีครับอันนี้สรุปโจมตีไม่แทบไม่ต่างเลยแต่เลือดหายไป500อันนี้ครับโจมตีหายเยอะกว่าเดิมแต่เลือดหายน้อยกว่า โจมตีหายเยอะ หายไปร้อยหายไปร้อยหายไปร้อยกว่าแต่ว่าเราได้ความเสียหายคลีมา มันก็ถ้าจะเอาเป๊ะๆก็ต้องไปคิดดูดีๆแต่ผมว่าก็บวกได้อันนึงมาเพิ่มแต่อีกอันนึงก็ลดเยอะกว่าปกติผมว่าก็ถัวๆกันอะตีว่าก็ถัวๆแต่เลือดลดน้อยกว่า ผมดูอันนี้ โจมตีเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นแค่75ไม่ได้ถึง150อันนี้ก็เท่าเดิม36แต่ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมสนใจคือแม่งมีอัตราจุดอ่อนว่ะผมจะได้ปลดตรงนี้ผมจะเป็นอิสระแล้วผมจะไม่ต้องใช้ละ ผมสามารถเปลี่ยนแหวนได้อะผมตัดสินใจเลือกอันนี้ครับ จนกว่าจะมี ของที่มันดีกว่านี้นะจนกว่าจะมีของที่มันดีกว่านี้ผมอาจจะเปลี่ยนอีกทีนึงแต่ตอนนี้ผมเลือกอันนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าความ แรงจะต่างกันแค่ไหน มันไม่ได้แรงเพราะ C6
อยู่ในกำมือข้า
แต่มันแรงเพราะ ของครับ เราสามารถเปลี่ยนของเราสามารถทิ้งอัตราคลิได้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมขาดอยู่จำได้ไหมผมขาดอัตราคลิครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นยอนจิ ตรงนี้ครับเพิ่มความเสียหายเวทไม่ใช่เพิ่มความเสียหายเวทเพิ่มพลังโจมตีเวท อ่ะโอเค ก็พร้อมแล้วผมจะไปแบบเดิมนะครับหนึ่งรอบ ผมว่ามันน่าจะถึง 90,000 ได้นะ ควรจะถึง อย่างน้อยก็ 85,000 ผมว่า3ฉีดน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวรอดูครับรอดู
<laughs> ขอเสียงหน่อย
เนี่ยโอ้โหแรงนะเนี่ยปาสคาวโดนเข้าไป ถ้ามันมาจัดปาสคาวรัวๆมาโดนปาสคาวรัวๆมันก็ตายได้เหมือนกันอาจจะลื่น
แข็งแกร่ง
ผมเลยตั้งฮิวไว้ไงครับเพื่อความชัวร์
เฮ้ย
ตัวอื่นมันตี
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
หัวข้างช่างหัวมัน ตุ้มโอ้แสนแล้ว 106,000 แบบนี้สบายแล้วครับ3ฉีดง่ายเลย
ความมืดอันเปล่งประกาย ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
โอ้โหแรงแล้วเริ่มจะแรงแล้วครับ ตุ้ม แก้ด่วน
เฮ้ยยา
เจ็บอยู่นะเนี่ย ปาคาวตู
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
บัฟ
ขอบอก
มันยัง skill ไม่ได้ครับ
จ๋า
แต่เราจะ skill ได้ละ
ลงโทษประหาร
ปาคาว buff ก่อน
เฮ้ย
มัน skill ได้แล้วแต่ปาคาวไม่เป็นไรมีเกาะครับ บิสกิตใกล้แล้วนี่ขนาดบล็อก 100นะเนี่ย
บทเพลงแห่งการรักษา
ถ้ากดมือนะปาสคาวยิงเปรี้ยงๆให้แม่งจบๆไปเลย นัดเดียว
อย่า
แต่นี่มัน auto ไง ก็ไม่แย่หรอก48 turn
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ตุ้มอุ้ยดอกสุดท้าย 160,000มันลดป้องกันไงเลือดมันน้อยละ
ขอความเมตตาจากข้า
เนี่ยใช้เวลาสู้2นาที ผมว่าก็โอเคนะอัตราชนะ ผมว่าน่าจะชัวร์แหละ ไม่100ก็99อ่ะอย่างนี้ดีกว่าผมว่าไม่100ก็99เฮ้ยอันนี้ก็ ไม่ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ออฟ เพราะฉะนั้นความต่างระหว่าง C5 กับ C6 ของปาสคาล ไม่ใช่ความแรงนะครับแต่ความแรงที่แตกต่างจริงๆมาจากเราสามารถเปลี่ยนของได้ เราสามารถเปลี่ยนของไปความเสียหายคลิได้ไม่ต้องใส่อัตราคลิอีกแล้วทำให้ความเสียหายในการ ความเสียหายที่เราสามารถทำได้กับไฮดราเนี่ยมากขึ้นนั่นเองอะสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันก็จะเหลือแค่วัวขั้น15ใช่ไหมที่ผมติดไว้อยู่อะเอาไว้รอผมลงได้ก่อนครับสามารถออโต้ได้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ ให้สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ